สบายดีทุกคนมื้อนี้ติ๊กสิพามากิน กิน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  แฉงแฉง นี่ ทุเรียน นี่ ว้าว หอมกลิ่นหอมชื่นใจ อันนี้จะเป็น อันนี้สิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเนาะว่าอันแบรนด์เพิ่นแม่นอีหยัง คัน คัน เดี๋ยวติ๊กถามแฟนก่อนเนาะว่าอันเพิ่นฮู้บ่เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ใหม่พี่น้อง อืม พี่รักกินกับหนูไหม อร่อย อันนี้สิออกขมๆ อันนี้จะหวาน อืม อันนี้แฟนเรียก เพราะว่าคนมาเลยเขามากินออกขมๆแน่จักหน่อย สามีล้างหม้ออยู่พี่น้อง สามีเฮ็ดงานบ้านมัน อืม ดู เบิ่งเนื้อ แซ่บ ทุเรียนมาเลต้องกินแบบนี้ อร่อยมาก เขาจะมีกลีบเนาะ ถ้ามองเห็นกลีบเขาก็ แกะกลีบเขาออก แล้วเราก็จะเจอเม็ด แบบนี้ <laughs> ฟินมากทุกคน อืม สามเม็ด พออัน คล้ายๆกับมีรสชาติของผมแฟนที่ชอบ แฟนที่ชอบ หวานหวาน อืมไม่ใช่สองโลนั่นหรอก ยังไงที่จะกินหมดทุกคนดู แต่มันจะเละนิดนึงนะ เพราะทุเรียนมาเลไม่เหมือนทุเรียนไทยนะ จะต้องมีแข็งมีนั่น ทุเรียนมาเลมีแต่แบบนี้ อืมชื่นใจ ต้องเอาเข้าตู้เย็นก่อน แล้วมากินยิ่งจะอร่อย อืม เสียงสามีคอยหลังเหมาะ อืม อร่อยมาก แซ่บ ทุเรียนมาเลยกินต้อง ดูดนิ้วนะคะทุกคน หานิ้วดูดเมื่อเมื่อ อืม ฟินแค่ไหนถามใจเธอดู อร่อยมาก หมอใบเดียวหลังไม่แล้วเครือพี่น้อง อืม ทุเรียนมาเลยไม่ได้ตัดแต่งนะ เม็ดเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้ ใหญ่มาก เราบอกว่าฟินมากเลยทุกคน กินไม่หมดเนาะ กินไม่หมด เพราะว่าซิกเป็นคนกินทุเรียนเยอะไม่ได้ ซึ่งเป็นคนตัวร้อน กินทุเรียนเยอะไม่ได้ กินเข้าไปกินเยอะยิ่งยิ่งยิ่งร้อนเนาะกินมากินให้ดูเฉยๆว่า ทุเรียนมาเลยเป็นยังไงเนาะ ดู ฟินมากเลย พูใหญ่มาก ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย มานะ มากินทุเรียนกันกับติ๊กเนี่ย ฟิน มาชิมให้ดูว่า อันนี้เขาจะหวาน หวานอร่อย เอาเข่าตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บ อันนี้จะขม เอาขมๆนิดนึง ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย